สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่บอกเลยว่าใกล้ตัวและสำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คือการทำความเข้าใจประเภทของไฟตามมาตรฐานสากล หรือ เอ็น เอฟ พี เอ ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานด่านแรกเลย ที่จะทำให้เรารับมือกับเหตุเพลิงไหม้ได้อย่างถูกต้องครับ เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราจะทำยังไงกันคำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เรารู้หรือเปล่าว่าไฟแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันเลย และมันก็ต้องการวิธีจัดการที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความปลอดภัยทั้งหมด โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับประเภทแรกที่เจอกันบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือไฟประเภท A ครับ ไฟประเภท A เนี่ยนะครับนิยามของมันก็ง่าย ๆเลย ก็คือไฟที่เกิดจากการลุกไหม้ของเชื้อเพลิงที่เป็นของแข็งธรรมดาทั่วไป พูดง่าย ๆ ก็คือของที่มันจับต้องได้เป็นชิ้นๆเนี่ยแหละครับ นึกภาพตามง่ายๆเลยครับก็พวกไม้ กระดาษ ผ้า พลาสติกบางชนิด ยาง หรือแม้แต่กองขยะของแข็งที่ติดไฟได้รอบๆตัวเราเนี่ยแหละครับ ส่วนใหญ่ก็คือเชื้อเพลิงประเภท A ทั้งนั้นเลย ต่อไปขยับมาดูกันที่ประเภท B กันบ้าง ซึ่งเอ่ออันเนี้ยจะคนละเรื่องกับประเภทแรกเลยนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับของเหลว และก็ก๊าซ Wi-Fi ใช่หรอครับสำหรับประเภท B เนี่ยเชื้อเพลิงมันไม่ใช่ของแข็งแล้ว แต่เป็นของเหลวหรือก๊าซซึ่งแน่นอนว่ามันมักจะลุกลามได้รวดเร็วและอันตรายกว่ามากเลยทีเดียว พวกน้ำมันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซิน ดีเซล ก๊าซหุงต้ม ทินเนอร์ แอลกอฮอล์ พวกนี้คือตัวอย่างของเชื้อเพลิงประเภท B เลย และที่สำคัญที่สุด ย้ำเลยนะครับว่าสำคัญมาก คือไฟประเภทนี้เนี่ยห้ามใช้น้ำดับเด็ดขาด เพราะมันจะยิ่งทำให้ไฟกระจายตัว แล้วก็ลุกลามหนักกว่าเดิมอีก เอาละครับ มาถึงประเภท C กันบ้าง อันนี้จะมีความพิเศษแล้วก็อันตรายในแบบของมันเอง เพราะมันเกี่ยวกับไฟฟ้า คือต้องเข้าใจแบบนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้ไฟไหม้ถูกจัดเป็นประเภท C เนี่ย มันไม่ใช่ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเอง แต่เป็นเพราะว่าตอนที่มันไหม้ มันยังมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่ นี่แหละครับคือหัวใจของมัน ย้ำอีกทีนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ กระแสไฟฟ้าที่ยังไหลอยู่นี่แหละครับ เพราะถ้าเราสามารถตัดกระแสไฟได้ปุ๊บ เช่นการสับคัตเอาต์ไฟประเภท C ก็อาจจะกลายร่างเป็นไฟประเภท A ธรรมดาได้ทันที แต่ตราบใดที่ยังมีไฟเลี้ยงอยู่ มันก็คือไฟประเภท C ที่อันตรายสุดๆ เพราะมีโอกาสโดนไฟดูดได้ด้วย โอเคครับ ทีนี้มาดู สอง ประเภทสุดท้ายกัน ซึ่งก็คือประเภท D และ K สอง ประเภทนี้จะถือเป็นไฟชนิดพิเศษหน่อยนะครับ เราอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆ ในบ้านเรือนทั่วไป แต่มักจะพบในโรงงานอุตสาหกรรม หรือในครัวใหญ่ ๆ ระดับมืออาชีพครับ เริ่มที่ประเภท D ก่อน อันนี้คือไฟที่เกิดจากโลหะที่มันติดไฟได้ ฟังไม่ผิดครับ โลหะ อย่างพวกแมกนีเซียม โซเดียม หรือไทเทเนียม ซึ่งจะเจอในโรงงานอุตสาหกรรมเฉพาะทาง ส่วนประเภท K ตัว K นี่มาจาก Kitchen หรือครัวนั่นเองครับ มันคือไฟที่เกิดจากน้ำมันพืช ไขมันสัตว์ ที่ใช้ในการทำอาหารในปริมาณมากๆ นึกถึงกระทะใหญ่ ๆ ในครัวของร้านอาหารหรือโรงแรมนั่นแหละครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราดูไปทีละประเภทแล้ว เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด เรามาทบทวนสรุปประเภทของไฟทั้ง ห้า แบบกันอีกสักรอบนะครับ แบบเร็วๆเลย สรุปง่ายๆอีกครั้งนะครับ A คือของแข็ง พวกไม้กระดาษ B คือของเหลวกับก๊าซ พวกน้ำมัน C คือไฟฟ้า สำคัญคือต้องยังมีกระแสไฟอยู่ D คือโลหะติดไฟ และสุดท้าย K คือน้ำมันทำอาหารในครัวใหญ่ ๆ การจำแนกแบบนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้เราเลือกวิธีรับมือได้ถูก และนี่แหละครับคือข้อความที่สำคัญที่สุดในวันนี้เลย การที่เรารู้และเข้าใจว่าไฟที่อยู่ตรงหน้าเราเป็นประเภทไหน มันคือก้าวแรกและเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ในการสร้างความปลอดภัยจากอัคคีภัย ทั้งเพื่อตัวเราเองและเพื่อคนรอบข้างด้วยครับ และแน่นอนครับ พอเรารู้จักประเภทของไฟแล้วคำถามที่สำคัญมากๆ ที่ตามมาติดๆเลยก็คือ แล้วเราต้องใช้อะไรดับไฟแต่ละประเภทล่ะ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เราจะไปหาคำตอบกันต่อในครั้งหน้าครับ